ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนชุมชนโคกสารวิทยาด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนชุมชนโคกสารวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ 371 หมู่ที่ 8 ตำบลโคกสาร อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2462 มีชื่อว่า โรงเรียนวัดบ้านโคกสาร เปิดเรียนเฉพาะชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โดยอาศัยศาลาวัดบ้านโคกสารเป็นที่เล่าเรียน และมีพระภิกษุบุตรมงคลวันเป็นครูใหญ่ พุทธศักราช 2482 เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นโรงเรียนประชาบาลตำบลคำเขื่อนแก้ว1 โดยมีนายอุดรพรหมกสิกรเป็นครูใหญ่ เปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 4 พุทธศักราช 2487 เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนประชาบาล 6 พุทธศักราช 2492 เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนประชาบาล 4 พุทธศักราช 2518 เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนชุมชนโคกสารวิทยา และเปิดเรียนเพิ่มอีก 3 ชั้นเรียนคือ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถึง 7 ตามคำสั่งการของกระทรวงมหาดไทย ที่ต้องการให้โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนชุมชน พุทธศักราช 2523 ได้โอนโรงเรียนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัด ไปสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติ กระทรวงศึกษาธิการ และได้เปิดเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เมื่อปีพุทธศักราช 2537 โดยเปิดทำการเรียนการสอนจากระดับอนุบาลจนถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ตราสัญลักษณ์โรงเรียนชุมชนโคกสารวิทยา ประกอบด้วย รูปเสมา และมีห่วง9ห่วงอยู่ด้านล่าง ซึ่งเปรียบเสมือน9หมู่บ้านที่อยู่ในเขตบริการของโรงเรียน สีประจำโรงเรียนชุมชนโคกสารวิทยาคือ สีขาวแดง ปรัชญาของโรงเรียนชุมชนโคกสารวิทยาคือ ปัญญาวัฒเนนะเสยโย ปัญญาประเสริฐกว่าทรัพย์ คำขวัญของโรงเรียนชุมชนโคกสารวิทยา ประชาร่วมใจใฝ่ศึกษา กีฬาดี มีวินัยใฝ่คุณธรรม โรงเรียนชุมชนโคกสารวิทยา โดยการนำของผู้อำนวยการสุพรรณหอมจำปา ซึ่งได้กำหนดวิสัยทัศน์ในการพัฒนาร่วมกับครูและบุคลากรทางการศึกษาไว้ว่า ภายในปี 2558 โรงเรียนชุมชนโคกสารวิทยาเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐาน ครูบุคลากรทางการศึกษา ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนา สืบสานศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเข้าสู่ประชาคมอาเซียน โดยมีพันธกิจดังนี้ 1. ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. ส่งเสริมพัฒนาครูบุคลากรทางการศึกษาให้ปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล 3. ประสานและร่วมมือกับชุมชนในการพัฒนาและสืบสานศิลปะวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น 4. ส่งเสริมผู้เรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาให้เรียนรู้และดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และ 5. ส่งเสริมพัฒนาความพร้อมของผู้เรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียน โรงเรียนชุมชนโคกสารวิทยาเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ และเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา มีเขตบริการในตำบลโคกสารรวม 9 หมู่บ้านดังนี้ หมู่ที่ 1 บ้านโคกสารเทิง หมู่ที่ 2 บ้านโคกเจริญ หมู่ที่ 3 บ้านคันสูง หมู่ที่ 4 บ้านหินขัน หมู่ที่ 5 บ้านโคกสารท่า หมู่ที่ 6 บ้านโคกสะอาด หมู่ที่ 7 บ้านโคกนกกระเต็น หมู่ที่ 8 บ้านโคกเจริญ หมู่ที่ 9 บ้านโคกสารเทิง โรงเรียนชุมชนโคกสารวิทยา มีพื้นที่จำนวน 97 ไร่ 1 งาน 86 ตารางวา แบ่งออกเป็น 2 แปลง แปลงที่ 1 จำนวน 32 ไร่ 1 งาน 86 ตารางวา เป็นที่สร้างอาคารเรียนในปัจจุบัน และแปลงที่ 2 จำนวน 65 ไร่ เป็นพื้นที่การเกษตรและถูกบุกรุกในเขตที่ราชพัสดุ โรงเรียนมีบุคลากรทั้งหมด 36 คน บุคลากรชาย 15 คน บุคลากรหญิง 21 คน โดยมีนายสุพรรณหอมจำปาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีรองผู้อำนวยการโรงเรียน 2 คนประกอบด้วย 1. นางสาวนันทิดาปฏิวร รับผิดชอบดูแลงานวิชาการและบริหารงานบุคคล และ 2. นายวินยูคณาเสน รับผิดชอบดูแลงานบริหารงบประมาณ และงานบริหารทั่วไป โดยมีหัวหน้ากลุ่มงานดังนี้ นางกิ่งแก้วสุภาพินิจหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงบประมาณ นายสิทธิศักดิ์สุทธิตรการ หัวหน้ากลุ่มงานวิชาการ นายบุญส่งบัวพา หัวหน้ากลุ่มงานบริหารทั่วไป นางเกษรบุญทาบ หัวหน้ากลุ่มงานบริหารบุคคล ผลงานที่ประสบความสำเร็จในรอบปีการศึกษาที่ผ่านมามีดังนี้ ได้เป็นตัวแทนระดับจังหวัดในการประกวดระเบียบแถว เพื่อไปเดินสวนสนามในระดับประเทศที่สนามสุพัชลาไสยกรุงเทพมหานคร ในวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2554 และเข้าแข่งขันกิจกรรมทักษะทางวิชาการนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2554 ในระดับจังหวัด โดยระดับปฐมวัยเป็นตัวแทน 2 กิจกรรม ระดับประถมศึกษา 9 กิจกรรม และระดับมัธยมศึกษา 13 กิจกรรม ซึ่งผลงานนักเรียนก็เป็นที่ประจักษ์จนได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนไปแข่งขันระดับภาคจำนวน 3 กิจกรรม คือ 1. ท่องอาขยานทำนองเสนาะประเภทเดี่ยว ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 2. แข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง หญิง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 และ 3. แข่งขันระบำมาตรฐานทีม 6-12 คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 และนอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมให้นักเรียนเพื่อได้ฝึกทักษะและการกล้าแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้อง เช่น กิจกรรมการอ่านและพูดหน้าเสาธง กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ กิจกรรมกีฬาสีภายใน และกิจกรรมเข้าค่ายพักแรม ขอขอบคุณทุกท่านที่มาเยี่ยมชมโรงเรียนของเรา ขอบคุณค่ะ